สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ คลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกริยาที่อยู่ในรูปของ preteritum กันแล้วนะคะ ก็คือเอ่อเหตุการณ์ที่เสร็จสิ้นลงไปแล้ว แต่จะเน้นเวลาเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เรามารู้จักกริยาที่อยู่ในรูปของ presens perfektum กันบ้างนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ เป็นอดีตเช่นกันแต่ยังมีผลกระทบในปัจจุบัน เราสามารถกล่าวถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเพิ่งเสร็จลงไปแล้ว หรือเหตุการณ์ที่ผ่านไปนานแล้ว หรือเราสามารถกล่าวถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้เช่นกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ เรามาลองยกตัวอย่างง่ายๆเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่อาจจะเพิ่งเสร็จลงไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นติ๊กจะถามคุณว่า Har du gjort leksene dine? Har du gjort leksene dine? คุณทำการบ้านของคุณแล้วหรือยังใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ตอบกลับมาว่า Jeg har gjort det nå. Jeg har gjort det nå. ฉันทำมันเพิ่งเสร็จใช่ไหมคะ แล้วทุกท่านจะเห็นคำว่า nå ข้างหลังนะคะคำว่า nå ก็คือตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือปัจจุบัน เราจึงใช้กริยาที่อยู่ในรูปของ presens perfektum เรามาลองผันกันดูนะคะ Å gjøre gjør gjorde har gjort นั่นเองนะคะ มาลองเอ่อยกตัวอย่างง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะถามคุณว่า Har du spist? Har du spist? คุณกินอะไรหรือยังใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ตอบกลับมาว่า Ja, jeg har spist. Ja, jeg har spist. ใช่ ฉันกินมันแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้กริยาที่อยู่ในรูปของ presens perfektum นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กล่าวเวลา ไม่ได้กล่าวว่าตอนเช้า เราแค่พูดเปรยๆออกมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วมันมีผลกระทบก็คือ ตอนนี้เราไม่หิวใช่ไหมคะ เราอิ่ม แล้วก็เราสบายท้องนั่นเองนะคะ เราจึงใช้กริยาในรูปของ presens perfektum นะคะ ไหนเรามาผันกันดูนะคะ Å spise spiser spiste har spist นั่นเองค่ะ
แต่คำว่า nå ที่แปลว่าตอนนี้ก็สามารถพูดได้ในรูปของ preteritum ได้เช่นกัน เพราะคำว่า nå ก็เป็นเวลานั่นเองค่ะ เช่น Jeg gjorde det nå หรือถ้าจะกล่าวถึง presens perfektum เราไม่ต้องใส่ nå ก็ได้ เช่น Jeg har gjort det ความหมายเหมือนกัน ฉันทำมันเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ เลือกใช้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ผิดทั้งสองแบบ I det siste ในช่วงหลัง I det siste året ในช่วงปีหลัง I den siste tiden เมื่อเร็วๆนี้ I den siste dagen ในวันสุดท้าย I den siste uken ในอาทิตย์สุดท้าย I den siste måneden ในเดือนสุดท้าย I de siste timene ในช่วงเวลาที่ผ่านมา I de siste dagene ในช่วงวันที่ผ่านมา I de siste ukene ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา I de siste månedene ในช่วงเดือนที่ผ่านมา I de siste årene ในช่วงปีที่ผ่านมา
กลุ่มคำเหล่านี้คือการบอกเวลาที่แตกต่างกัน เราสามารถใช้กริยาได้ทั้งสองรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในรูปกริยาของ present perfektum มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะว่า i det siste อยู่ในกลุ่มของเวลา เราจึงสามารถใช้ได้ทั้ง preteritum ก็คือ så ตามตัวอย่างข้างบนที่เป็นสีชมพูเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในรูปของ present perfektum เช่น I det siste har jeg sett mye på T V. I det siste har jeg sett mye på T V. ช่วงหลังนี้ฉันดูทีวีเยอะมาก Jeg har vært mye på tur i de siste ukene. Jeg har vært mye på tur i de siste ukene. ฉันเดินทางบ่อยมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา I det siste året har jeg fått mye tid med familien. I det siste året har jeg fått mye tid med familien. ในช่วงปีหลังฉันมีเวลาอยู่กับครอบครัวมาก
ต่อไปเรามาดูประโยคเปรียบเทียบหรือความแตกต่างของ preteritum และ presens perfektum กันนะคะ Jeg drakk to kopper kaffe til frokost. Jeg drakk to kopper kaffe til frokost. ฉันได้ดื่มกาแฟสองถ้วยสำหรับอาหารเช้านี้ ประโยคนี้ได้กล่าวถึงเวลาคือคำว่า til frokost อาหารเช้า เราจึงใช้ drakk กริยาในรูปของ preteritum เพราะเป็นการกระทำที่จบสิ้นลงไปแล้วเมื่อเช้านี้นั่นเองค่ะ Jeg har drukket altfor mye kaffe i det siste. Jeg har drukket altfor mye kaffe i det siste. ช่วงหลังนี้ฉันดื่มกาแฟมากเกินไป ประโยคนี้เราได้นำ i det siste มาแต่งประโยค เราจึงใช้กริยา presens perfektum คือ har drukket เพราะได้กล่าวโดยรวมจากอดีตมาจนถึงขณะที่พูดอยู่นั่นเองค่ะ Det var skikkelig fint vær i går. Det var skikkelig fint vær i går. เมื่อวานอากาศคือดีจริงๆ ประโยคนี้เราได้เอ่ยถึง i går คือเมื่อวานเป็นอดีตที่จบลงแล้ว เราจึงใช้ var ในการแต่งประโยค หลักการจำง่ายๆค่ะ ถ้าเราเอ่ยถึง i går เราจะใช้กริยา preteritum นะคะ
Det har vært fint vær i går og i dag. Det har vært fint vær i går og i dag. อากาศดีมากเมื่อวานและวันนี้ และประโยคนี้เป็น present perfektum เพราะเราได้กล่าวถึง i går เมื่อวานนี้จนมาถึง i dag วันนี้ซึ่งเป็นปัจจุบัน ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงจะแยกถึงความแตกต่างในการใช้กริยาในสองรูปแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ ไหนเรามาลองแต่งประโยคง่ายๆ โดยการนำเอ่อ preteritum และ present perfektum มาแต่งประโยคแบบพื้นฐานเพื่อที่จะให้หลายๆท่านได้เห็นความแตกต่างของทั้งสองแบบนี้ดูเลยนะคะ มายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่น ติ๊กจะถามคุณว่า เอ่อ Hva har du gjort i sommer? Hva har du gjort i sommer? คุณทำอะไรในหน้าร้อน อันนี้อาจจะหมายถึงหน้าร้อนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ตอบกลับมาว่า Jeg har vært på ferie. Jeg har vært på ferie. ฉันไปพักร้อนมานั่นเองนะคะ จะสังเกตนะคะคำถามและคำตอบที่เราพูดถึงนี้ จะอยู่ในรูปของ present perfektum ใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นคำถามคำตอบแบบทั่วไปโดยไม่ได้เจาะจงอะไรเลย แต่หลังจากนั้นมา ติ๊กเริ่ม nysgjerrig สงสัยใช่ไหมคะ ติ๊กก็ถามคุณว่า Hvor var du på ferie? Hvor var du på ferie? คุณไปพักร้อนที่ไหนเหรอ อันนี้จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคำถามจะอยู่ในรูปของ preteritum ใช่ไหมคะ เพราะติ๊กเจาะจงคำถามนั้นที่ ferie ที่ที่คุณพักร้อนอ่ะ เอ่อ ที่ไหนนั่นเอง ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ตอบในรูปของ preteritum กลับมาว่า Jeg var på ferie i Thailand. Jeg var på ferie i Thailand. ฉันไปพักร้อนที่เมืองไทยมา อันนี้เจาะจงเกี่ยวกับเวลาในช่วง ferie นั่นเองนะคะ เราจึงใช้กริยาที่อยู่ในรูปของ preteritum ใช่ไหมคะ แล้วที่ก็ยังสงสัยอีกว่า Hvordan var det på ferie? Hvordan var det på ferie? มันเป็นอย่างไรบ้าง เอ่อ พักร้อนนั่นน่ะ ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ตอบกลับมาว่า Det var fantastisk. Det var fantastisk. มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก จะสังเกตใช่ไหมคะ เอ่อ คำถามและคำตอบช่วงหลังเหล่านี้จะเป็นกริยาที่อยู่ในรูปของ preteritum ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเราเจาะจงเกี่ยวกับ ferie ในเวลานั่นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะคะ
มาดูกริยา presens perfektum ที่ใช้ ikke ควบคู่ไปกับ på กันนะคะ Nå har jeg ikke vært på kino på lenge. Nå har jeg ikke vært på kino på lenge. På lenge เช่น åtte måneder ซึ่งเราคิดว่านานมากเราจึงใช้ ikke กับ på ควบคู่กันในประโยคที่เป็นอดีตจนถึงปัจจุบัน มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Jeg har ikke besøkt dattera mi i Sverige på to år. Jeg har ikke besøkt dattera mi i Sverige på to år. ฉันไม่ได้ไปเยี่ยมลูกสาวที่สวีเดนมาสองปีแล้วนั่นเองค่ะ Har dere sovet godt? Har dere sovet godt? พวกคุณนอนหลับสบายดีไหม Ja, jeg har sovet i åtte timer. Ja, jeg har sovet i åtte timer. ค่ะ ฉันนอนมาแปดชั่วโมงแล้ว Nei, jeg har ikke sovet på tretti timer. Nei, jeg har ikke sovet på tretti timer. ไม่ ฉันยังไม่ได้นอนมา สามสิบ ชั่วโมงแล้ว เราจะเห็นคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ คำตอบแรก Ja, jeg har sovet i åtte timer. คำตอบนี้คือเขานอนมา แปด ชั่วโมง เราจึงใช้ i เพราะมันเป็นเวลาปกตินั่นเอง ส่วนคำตอบที่สอง Nei, jeg har ikke sovet på tretti timer. คำตอบนี้คือเขาไม่ได้นอนมา สามสิบ ชั่วโมง มันเป็นเวลาที่นานมาก เราจึงใช้ på นั่นเองค่ะ สองคำนี้ i และ på เป็น prepositioner นะคะ ที่เรานำมาใช้ควบคู่กับประโยคที่อยู่ในรูปของอดีต present perfektum นั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาลองแต่งประโยคเอ่อเกี่ยวกับอนาคตโดยการนำกริยาที่อยู่ในรูปของ present perfektum มาเริ่มต้นก่อนนะคะ มายกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Når jeg har spist opp maten min, skal jeg gå en liten tur. Når jeg har spist opp maten min, skal jeg gå en liten tur. เอ่อหลังจากที่ฉันกินข้าวเสร็จแล้ว ฉันจะไปเดินใช่ไหมคะ หลายท่านจะสังเกตนะคะ ประโยคแรกทั้งประโยคนี้จะเป็น leddsetning นะคะ ถ้าหลายท่านจำได้จากคลิปก่อนๆนะคะ เพราะว่าเราขึ้นต้นคำว่า når ใช่ไหมคะ แล้วตามด้วย subject ก็คือjegนั่นเองนะคะ และหลัง leddsetning จะต้องมีคอมมาแล้วตามด้วยกริยาตามลำดับไปเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือประโยคในรูปของปัจจุบันโดยการนำกริยาที่อยู่ในรูปของ present perfektum มาแต่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกประโยคง่ายๆ อีกประโยคนึงนะคะ คล้ายๆกันเลย เช่น Når jeg har gjort alle leksene mine, skal jeg spille spill. Når jeg har gjort alle leksene mine, skal jeg spille spill. หลังจากที่ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันจะเล่นเกมใช่ไหมคะ อันนี้คล้ายกันเลยนะคะ ติ๊กหวังว่าหลายท่านคงจะเข้าใจในการแต่งประโยคเกี่ยวกับกริยาที่อยู่ในรูปของ presens perfektum ในอนาคตนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๊กก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านเช่นเคยนะคะ ในการแต่งประโยคเกี่ยวกับอดีตทั้งสองรูปแบบนี้ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ